สวัสดีค่ะ Naaming Kotchanok ค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยน้ำอิงก็จะมานะคะรีวิวนะคะทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูนะคะว่ามีคนถามน้ำอิงมาเยอะมากๆนะคะว่าพี่น้ำอิงครับกระสุน.22 LR สามารถไปใส่ในปืน.22 แมกนัมได้ไหมนะคะซึ่งน้ำอิงเนี่ยก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะก็เลยอยากจะมาทำคลิปนะคะทดสอบรีวิวให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันในวันนี้นะคะหลายคนก็ถามว่าผมมี.22 แมกนัมอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะใช้ลูกกระสุนที่ราคาเบาๆ
Okay.
แบบ.22 LR เอาไปยิงได้ไหมนะคะวันนี้เรามีคำตอบให้คุณนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันอย่างแรกนะคะที่เราจะมาดูกันก็คือในเรื่องของแมกกาซีนนะคะอันนี้เป็นปืน.22 แมกนัมนะคะน้ำอิงดูถอดแม็กมาให้ดูเนาะอันนี้เป็นแมกกาซีนนะคะของ.22 แมกนัมเนาะจะใหญ่ๆนิดนึงเดี๋ยวน้ำอิงจะลองเอา.22 LR นะคะมาใส่สัก 2-3 นัดดูนะคะ นี่เนาะ อันนี้เป็นลูก.22 LR นะคะ ใส่ได้นะคะทุกคนแต่เนี่ยมันอาจจะมีพื้นที่ว่างนิดนึง เสร็จปุ๊บเดี๋ยวลองเราป้อนนะคะเข้าลำเพลิงดูลูกมันจะเข้าละไหมนะคะเฮ้ย เข้าค่ะ ได้อ่ะ เฮ้ย ได้นะคะทุกคนอย่างแรกแมกกาซีนใส่ได้นะคะ ทุกคนคะอันนี้นะคะน้ำอิงเอากระดาษมา mark จุดไว้2จุดนะคะโดยที่วันนี้เดี๋ยวน้ำอิงจะทำการยิงโดยใช้.22 LR นะคะ ใส่กับปืน.22 แมกนัมนะคะตัวนี้เนาะแล้วเราจะยิงดูกลุ่มกันที่จุดนี้ดูนะคะแล้วอีกชุดหนึ่งที่น้ำอิงจะมาลองยิงดูกลุ่มนั่นก็คือน้ำอิงจะใช้.22 LR นะคะแต่จะใช้กับปืนของมันเองก็คือปืน.22 LR ตัวนี้กระบอกนี้นะคะแล้วเราจะดูกลุ่มกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนคะ เราลองไปลองยิงกันดูนะคะถ้าเกิดว่ากระสุน.22 LR มันใส่กับแมกกาซีน.22 แมกนัมได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องยิงค่ะแล้วเราจะดูนะคะว่ามันยิงได้ไหมไปดูกันเดี๋ยวเอาเป้าไปตั้งก่อนไป
A few moments later.
คนคะเดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะคะ3นัดอันนี้ใช้กระสุน.22 LR ยิงในปืน.22 แมกนัมนะคะกลุ่มบนนะคะมาร์คสีแดงอันบนนะ ยิงได้เว้ย กลุ่มแบบ <laughs> โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนปืน นะคะ มาใช้ปืน.22 LR นะคะ กับกระสุน.22 LR นะคะ นี่นะ กระสุนของเขาเลยนะคะ ปืนของเขากระสุนของเขานะคะ ยิงกลุ่มข้างล่างนะคะ มาร์กจุดแดงข้างล่างเนาะ โอเค เรียบร้อยปืนเคลียร์นะคะ ทั้งสองกระบอกป่ะ เดี๋ยวเราไปดูเป้ากัน และนี่ก็คือ.22 LR ยิงกับปืน.22 แมกนัมนะคะ กลุ่มก็จะตะเระเตะแตะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าความแรงมันแรงไม่ถึงเนาะลูกมันแรงไม่ถึง กลุ่มมันก็เลยจะกระจายนะคะ ส่วนอันนี้ กระสุนของ.22 LR ยิงกับปืนของ.22 LR นะคะ ก็คือลูกของเขาปืนของเขาเลย กลุ่มออกมาก็ยัดไปเลย 3 รูนะคะ ประมาณนี้อยู่รูเดียวกันเลยนะ อ่ะ ก็ยิงได้นะ ค่ะทุกคนคะหลังจากที่น้ำอิงยิงไปให้ดูแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ก็สรุปง่ายๆเลยนะคะก็คือ ใครที่มีปืน.22แมกนัมอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถเอากระสุนของ.22 LR เนี่ยไปใส่ในปืนนะคะของแมกนัมแล้วก็ยิงได้นะคะ แต่ว่ากลุ่มมันก็จะออกมาอย่างนี้ค่ะ น่าเกลียดมากนะคะ <laughs> กระจัดกระจายมากก็ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันหวังผลอะไรไม่ได้เลย อันนี้ขนาดยิงแค่ระยะ 20 เมตร 25 เมตรเอง ส่วน มาดู.22 LR นะคะ ลูกกระสุนของเขาปืนของเขานะคะ สายพันธุ์เดียวกันยิงแล้วเนี่ยค่ะ กระจุกเข้ารูเดียวกันเลย 3 นัดนะคะ เอาอย่างนี้นะคะว่าแนะนำนะคะ ให้ใช้ปืนใครปืนมัน ลูกใครลูกมันนะคะ อย่าข้ามสายพันธุ์ อย่าข้ามสปีชีส์นะคะ ใช้สปีชีส์เดียวกันโครโมโซมเดียวกันนะจ๊ะ
Okay.
ทำให้ดูแล้วนะคะ ใครที่สงสัยนะคะ แล้วไม่กล้าไปลองกับปืนตัวเองนะคะ น้ำอิงก็ทำให้ดูแล้วลองกับปืนน้ำอิงเลยนะคะ วันนี้นะคะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนที่มีความสงสัยและมึนงงไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปหน้าอย่าลืมนะคะ น้ำอิงมีทริคมีอะไรจะมาบอกต่อมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ แต่ว่านะคะต้องกดไลค์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดทุกอย่างกระทืบไลค์กระทืบอะไรทุกอย่างเอาให้หมดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ